อังทำอะไรอยู่ ลูกค้าถามเลยไซส์สี่สิบเอ็ดมีไหม
อ๋อโอเค นี่เดี๋ยวพี่อังกำลังทำความสะอาดรองเท้าทุกคนนะทำความสะอาดรองเท้าไซส์สี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวพี่อังจัดให้เนาะอ่าขออนุญาตวางก่อนนะพี่อังขออนุญาตวางก่อนเนาะนี่ทุกคนคะเนี่ยตอนที่พี่อังทำความสะอาดอยู่และจัดเซตตรงนี้ก็คือไซส์สี่สิบเอ็ดทั้งหมดนะคะนี่ตั้งแต่คู่นี้ไปเนาะสี่สิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องให้ลูกค้าดูนิดนึงสี่สิบเอ็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด สอง สาม สี่ สามห้า สามหก เจ็ด สามแปด เก้า สี่สิบ สี่สิบสองคู่นะเดี๋ยวพี่อังลองใส่ให้ดูจริงๆพี่อังใส่เบอร์สามสิบเก้าไซส์สามสิบเก้านะเดี๋ยวพี่อังใส่คู่นี้ให้ดูเนาะว่าใส่ออกมาแล้วจะสวยยังไงนะจะสวยแค่ไหนนะคะนี่คู่นี้นะนะเดี๋ยวคู่นี้เดี๋ยวพี่อังใส่ให้ดูอ่ามาดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะจริงๆนะคะทุกคนนะคะรองเท้ามือสองเนี่ยเผื่อไซส์มันนิดนึงก็ได้เนาะเผื่อไซส์มันนิดนึงก็ได้คนใส่แล้วโอเคไหมสวยไหมสวยไหมคะสวยไหมอันนี้ขนาดใส่ไซส์สามสิบเก้านะนะคะพี่อังนะคะรองเท้ามือสองทุกคนจะอยากดูรองเท้าอยากรู้จักกันให้มากขึ้น จิ้มแฮชแท็กพี่อังรองเท้ามือสองมานะพี่อังรออยู่นะคะ